ครับก็สวัสดีครับกับผมเหมบ้านนอกรีวิวบ้านพักติดทะเลนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่ผมจะพามารีวิวนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมนะครับ นี่ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับบ้านหลังนี้มีห่วงยางให้ด้วยครับ ส่วนตรงนี้คือมุมนั่งทานเหล้าทานเบียร์นะครับปาร์ตี้ได้นะครับ เตาปิ้งย่างก็มีให้นะครับ บริเวณบ้านกว้างมากครับ นี่ แล้วก็ มีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจอาหารทะเลสดนะครับ สามารถซื้อจากชาวประมงได้เลยนะครับ ขี่รถจากบ้านไปตลาดหาดพารานะครับประมาณสองนาทีนะครับ ถึงอาหารทะเลจากชาวประมงนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ พามาดูในบ้านกันนะครับตัวบ้านก็จะมีถังน้ำแข็งนะครับสามารถยกออกไปด้านนอกได้ ครับแล้วก็จะพามาดูโซนห้องโถงกันนะครับ นี่ห้องโถง โอ้นั่งสบายเลยครับ ตรงนี้นั่งก็จะมองเห็นวิวทะเลกันนะครับ นั่งเมาส์สังสรรค์ได้นะครับ สำหรับด้านนอกไม่พอนะครับที่สามารถนั่งด้านในได้นะครับนี่ มีโต๊ะให้ครบนะครับ โอเคแล้วก็เราจะพามาดูตรงนี้นะครับ มีทีวีด้วยครับทีวีจอใหญ่มากครับ นี่ลำโพงด้วยนะครับ มีลำโพง ครบชุดเลยบ้านหลังนี้ นี่แล้วก็จะพามาดูที่ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับสำหรับ ทำอาหารนะครับตู้เย็นทางเราก็จะมีให้สำหรับลูกค้าน้ำดื่ม ให้สำหรับลูกค้าท่านที่มาพักนะครับ ตามจำนวนเลย อยู่นะครับ มีให้ครบนะครับ กาน้ำร้อนเตา microwave กระทะเตาแก๊สไฟฟ้า หม้อหุงข้าวครกสาก มีให้ครบนะครับช้อนจานชามช้อน แล้วก็ซึ้งล้างจานนะครับ โอเคแล้วก็ มาดูห้องนี้ก่อนดีกว่าครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งก็จะเป็นแบบสองเตียงนะครับมาชมกันเลยครับ นี่ แบบสองเตียงเลย อืมนอนได้สี่ท่านนะครับ แล้วก็พามาชมในห้องน้ำกันเลยนะครับห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้จะมีแอร์ทุกห้องนะครับห้องนอนจะมีแอร์ทุกห้องเลย มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำในตัวเลย ครับก็จะมาดูห้องที่สองกันนะครับ ครับเดี๋ยวห้องที่สองนะครับเดี๋ยวจะให้พี่จูนพาไปชมนะครับ ครับ
ก็จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ นี่ ห้องนี้ก็จะ มีเตียงนะคะ ตรงนี้นอนได้สี่ท่านเลย นะคะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย มีแอร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกัน
โอเคแล้วก็ แล้วก็เราจะพาไปดูโซนที่นั่งเล่นที่สวยที่สุดนะครับของมุมนี้ เปิดประตูรับลมทะเล โอ้ ถือว่าสวยมากครับบ้านหลังนี้ สวยจริงๆครับเยี่ยมเลย ลมทะเลโกกนะครับสุดยอดโอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำห้องใต้ดินนะครับบ้านหลังนี้มีห้องใต้ดินด้วยพาม เชิญชมได้เลยครับ นี่ห้องนี้ก็สำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่พาสัมภาระมาเยอะนะครับก็ไม่อยากจะตั้งในห้องนอนนะครับก็สามารถตั้งในห้องนี้ได้นะครับ อืม โอ้ เก้าอี้นะครับ ลูกค้าสามารถหยิบไปใช้ได้เลยครับเก้าอี้นี้ทางบ้านมีให้นะครับ โอ้ แอร์เย็นมากครับ จะพาไปดูห้องนอนที่สามนะครับ ไฟเปิดติดอัตโนมัติเลยนะครับ โอ้ สุดยอดเลยห้องนี้ อบอุ่นมากครับนี่มีแอร์ให้นะครับ สำหรับครอบครัวอบอุ่นมากบ้านหลังนี้ นี่ ก็จะเห็นวิวทะเลนะครับ ที่ผมมาพามาชมวันนี้ก็ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็จะพาไปชมห้องน้ำส่วนตัวนะครับห้องนี้ ห้องน้ำส่วนตัวเลยครับ เดี๋ยวนะครับห้องหลังบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับที่สำคัญมาก จุดมุมถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันเลยนะครับ รับลมเย็นนะครับ บรรยากาศดีมาก เชิญชมได้เลยครับ ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งนะครับ นี่สำหรับใครอยากสวีทส่วนตัวนะครับนี่เชิญด้านบนได้เลยครับ สวีทส่วนตัวมากครับตรงนี้โอ้นั่งจิบไวน์จิบเบียร์ กินขนมป๊อกแป๊ก ได้เลยนะครับ ครับสำหรับผมผมว่าบ้านหลังนี้วิวดีมากครับ แถมมีสระน้ำส่วนตัวด้วยนะครับติดทะเลด้วยนี่ อืม บรรยากาศดีมาก ครับ ครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับบ้านเก่าซันเซ็ตนะครับ บ้านหลังนี้ลูกค้าชอบไหมครับหากลูกค้าชอบก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางเรายินดีให้บริการครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเหมบ้านนอกรีวิวบ้านพักติดทะเลนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับผลงานของผม ครับก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย